นี่คือลูกตุ้มของสำนักงานชั่งตวงวัดกระทรวงพาณิชย์นะครับ เรา ทดสอบ ความเที่ยงตรงกันครับ ตอนนี้เลยอยู่ที่จอเราทดสอบ 500 กรัมครับ500 แสดง 500 ครับ ต่อไป 200 กรัมครับ 200 กรัมครับ ก็จะต้องได้ 700 กรัมครับ เพิ่มอีกลูกตุ้ม 100 กรัม จะต้องได้ผลเป็น 800 กรัมครับ ถูกต้องนะครับ ระดับ 100 กรัม ต่อไปเทสระดับ 50 กรัมครับ 50 กรัม วางไปจะต้องได้ 850 ได้ 850 ครับ ต่อไปวางระดับ 20 กรัม เทส 20 กรัมนะครับ ตุ้ม 20 กรัมปึ๊บ ได้ 870 ครับ ต่อไปเทสที่ 10 กรัมครับ ตุ้ม 10 กรัมวางเข้าไป ได้ 880 กรัม โอเคครับ ต่อไปเล็กกว่านั้นครับ เทสที่ 5 กรัมครับ ตุ้มจิ๋ว 5 กรัมครับ ได้ 885 กรัมครับ เพิ่มไป 2 กรัมครับ ตุ้ม 2 กรัมเล็กมากเลย 2 กรัมครับ ได้ 887 กรัมครับ ตุ้มตัวสุดท้ายนะครับ ตุ้ม 1 กรัมครับ 1 กรัม ตุ้ม 1 กรัมครับ ได้ 888 กรัมครับ นี่ก็จะมีค่าความเที่ยงตรงอยู่ที่ละเอียดขั้นละ 1 กรัมนะครับ ก็จะให้ผลที่ ค่าละเอียดขั้นละ 1 กรัมได้อย่างถูกต้องครับ